นี่ค่ะพี่น้องเราออกมาจากป่าแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โหแดดดีมากเลยค่ะนี่ ดูค่ะพี่น้องนี่ อากาศดีมากค่ะนี่ นี่ค่ะ ได้เห็ดมา4 ดอกค่ะพี่น้อง เห็ดหวาน3 ดอกและเห็ด5 ดอก5 ดอกจะ5 ดอก แล้วก็มีเห็ดแม่มดดอกหนึ่งค่ะ เห็ดตับเต่าค่ะเขาเรียกเห็ดตับเต่า
ได้แกงโอ้โหเห็ดกำลังออก
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ดูเนี่ย
นี่ค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ
เออมีเห็ดตับเต่า
ค่ะ
เห็ดผึ้งเลือดเนี่ย
นี่ค่ะ
แล้วอันนึง
นี่
เล็กๆดูสิ
ดิโอ้ย
ดูสินะ
ก็เห็ดเขากำลังขึ้นค่ะพี่น้องจ๋าดูจ้ะ
เนี่ย กำลังออก
นี่ค่ะ ได้5 ดอกทั้งหมดพอแกงแล้วค่ะ
เอาไปแกง แกงกินกับยายอีทสองคน
เดี๋ยววันนี้ไปแกงกัน
เนี่ย
ค่ะ นี่เห็นไหมมีแต่ดอกงามๆค่ะ
อันนี้ก็กำลังกินอยู่แต่ว่ามันเริ่มอันนี้ละ
คนถือเห็ดก็งามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
โอ้ นี่ สาธุ <laughs> ไปเดินเล่นเดินเล่นกัน
<laughs> นะคะ ไปต่อค่ะไปต่อไปต่อค่ะเดินนี่เดินเล่นกันแล้วค่ะ
ออกกำลังกาย
อากาศดีก็เดินเล่นกันค่ะ โอ้โหยุงกัดยายอิด
โหยุงกัด
คันไปหมดเลยค่ะ
เหมือนกัน
คัน
ยุงตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ เราไปเดินแถวนี้กันปะ อาจจะมีนะ อาจจะเป็นในเห็ดตับเต่านะคะพี่น้อง เห็ดตับเต่าเขาจะขึ้น
รอแต่แดดนี่แหละเนี่ยอาทิตย์นี้แดดออกทั้งอาทิตย์เลย
ทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหม
ต้องแบบตก
ใช่ ถึงเราไม่ได้เจอเห็ดก็เราได้มาเดินอยู่กับธรรมชาติ สดชื่นมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าสดชื่น อากาศสดชื่นมากอยู่ในป่านี่ดีค่ะ เราได้เจอธรรมชาติ บางทีก็เจอกวาง
เราเดิน
กวางน้อยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่บ้าน Danmark มาด้วยยายอิทก็กล้าเดินเข้าป่าค่ะ คนเดียวไม่กล้าเดินเข้าป่าค่ะกลัว นี่ค่ะ
เข้าป่าต้องมีเพื่อนมานะ
ใช่ นี่ค่ะ เห็ดอะไรแม่บ้าน Danmark ดูนี่ โอ้ เห็ดไอ้นั้น เห็ดไอเห็ดอะไรนะคะเห็ด
เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
ไม่ใช่เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดอะไร เห็ดตะไคร้ นี่ค่ะ เห็ดตะไคร้ดูเอายกขึ้นมาเลยลูก
โอ้ กินได้
เนี่ยดอกใหญ่
โอ้ยหลุด
อุ้ยงาม เห็นไหม นี่เห็ดตะไคร้นะคะ
นี่
เห็ดตะไคร้กินได้ค่ะ
อันนี้นี่ด้วย
กินได้ค่ะ นี่ นี่ค่ะลองดูที่
ถ้าเห็ ดอันนี้ขึ้นนี่
อันนี้เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้องงามเห็นไหม
เนี่ยมัน
มีแต่ดอกงามๆ
กินได้แต่มันไม่ค่อยอร่อยนะ
มันไม่ค่อยเลยแต่นี่นี่
เราก็ไม่ค่อยนิยมเอา
นี่แม่บ้าน Danmark นี่ นี่อีกดอกค่ะนี่ เนี่ยโอ้ยงามอ่ะ ถ้าที่ Danmark เขาจะไม่เก็บกันนะคะพี่น้องเขาจะไม่เก็บกันค่ะ
ก็แล้วแต่บางคนนะเนาะ
บางคนเขาเก็บบางคนเขาไม่เก็บค่ะ
บางคนก็กินบางคนก็ไม่กิน
แต่ว่าที่เมืองไทยเขาเก็บกันนะคะแม่บ้านมาดูเห็ดตรงนี้สิใช่เห็ดปะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกขอโทษ
เห็นดิน
เออเห็นดินแล้วคล้ายเห็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บเอาไปด้วยเนี่ยนะแม่บ้านเนาะเอาไปแกง
เอา
ใส่ได้อยู่ เพราะกินได้จ้ะ นี่เห็ดอันนี้กินได้ค่ะเนี่ย เก็บไปเลยเนี่ยเอาไปใส่ผสมกัน มันไม่ค่อยอร่อยใช่ นี่ค่ะเก็บ เอาไปด้วย เขาไม่มีคนนิยมกินกันนะคะแถวนี้ที่ Danmark จ้ามาแล้วจ้า มีใช่ไหม
มาแล้ว นี่ โน่นเห็ดผึ้ง
ใช่ไม่ได้
โอ้ยดูนี่
ดอกใหญ่เลยไหมลูก
นี่ นี่ อันดอกหนึ่ง
โอ้ยแม่เจ้า นี่ค่ะพี่น้องนี่
โน่นโน่นโน่นโอ้ย
เห็นไหมเยอะเลย
ไก่นั้นกับนี่
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดู
นี่ค่ะ แม่บ้าน Danmark นี่ แก่แล้วค่ะ
อืม
แก่แล้วอุ้ยจะได้ดูดอกนู้นสิ
นี่นี่ดู
ดูดอกนู้นสิ
นี่
เนี่ย เรามาช้าไงพี่น้องจ๋านี่
เห็นไหมเนี่ยแก่หมดแล้วเนี่ย
โอ้ยดอกใหญ่เห็นไหม
นี่ มีอีกมีอีก
นี่ค่ะเรามาช้ากันค่ะ
ตามมา
เรามาช้ากัน เห็ดผึ้ง โอ้โหอันนี้งามค่ะ
นี่ อันนี้ก็แก่แล้ว
อันนี้งาม
แก่แล้ว
อันนี้ก็เห็ดผึ้งค่ะพี่น้องเอาไหมเออ
มันแก่แล้วอะ
นี่เห็นไหม
อันนี้แก่แล้ว
จ้า
มันนิ่มไปหมดแล้ว
เนี่ย น่าจะมีเห็ดขึ้นนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยแถวนี้ ใช่
นี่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 
นี่อันนี้โอ้โหนี่งาม
นี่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 โอ้โหแก่เอ
นี่ค่ะ
เอ้ย เป๊ะเป๊ะเลย
เป๊ะเลยอันนี้ค่ะพี่น้องนี่
นี่นี่นี่
นี่
เห็ดผึ้งเลือด
เห็ดผึ้ง ตับเต่าค่ะ
เออเห็ดผึ้งตับเต่า
ตับเต่าเขาก็เรียกกันนะคะ
โน่นโน่นโน่นตรงขา ตรงขายายอีก ตาลายเลย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ยังหาไม่เจอยายอียังหาไม่เจอเดี๋ยว เอาแม่บ้านตัดเลยจ้ะ
ตัดขา
ตัดเลยจ้ะ นี่ค่ะ
ก็แต่ดินออก
โอ้โหน่า แม่บ้าน Danmark ตัดขาแล้วค่ะ
อืม
นี่ค่ะโอ้ยงาม
นี่ ก็เอาไปแกงรวมกันก็โอ้โห
จ้า
อร่อยเลย
นั่นแหละ อร่อยเลยแหละ
มันสีเดียวกับไอ้นี้ด้วยนะ
ใช่ใบไม้
ใบไม้
เราจะมองไม่เห็นค่ะ
เห็ด
ใช่ ค่อยๆหาต้องตาดีแม่บ้าน Danmark ตาดี <laughs> เนี่ย ใช่ เออ ใช่ ตอนนี้แม่บ้าน Danmark เก่งแล้วค่ะ เนี่ย วันนั้นก็ที่เจอแต่ดอกใหญ่เจอที่เก็บอ่ะ ใช่ เพราะว่า ตรงแถวนี้แดดเข้าถึงนะ <coughs> แดดเข้าถึง ต้นไอ้นั้นเนี่ย ฟื้อเขาเรียกฟื้อเฉยฟื้อเฉยภาษาไทยเขาเรียกอะไรยายไม่รู้นะ ยายอิ้ดไม่รู้แต่ว่า ไหนลูก ไหนไหนไหน
เห็นไหมเนี่ยแก่แล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ก็แก่แล้ว
อุ้ยแต่ได้อยู่อุ้ยอุ้ยนี่งามมาก
ได้โอ้โห งาม งามงาม
โอ้
งาม
ยหมานหมาน
แม่บ้านดูนี่แก่หรือยังอันนี้แก่แล้ว
หมานนู่นนู่นนู่นอุ้ยนู่นนู่นอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แก่แล้วอันนี้แก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจัดเลยจ้า
เอานี่อ่ะ
จัดเลยนะ
โอ้ยบางในสีเหลืองงามสีขมิ้น
โอ้ยงามเห็นไหม
สีขมิ้นพี่น้องนี่
เพราะว่าต้องตาดีๆนะคะพี่น้องจ๋าเพราะ
โอ้โห เนี่ยมันสีเดียวกันเลยเห็นไหมเนี่ย
ป่ารกค่ะ
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันค่ะ
แต่ใบไม้
แต่อันนี้แก่แล้วค่ะพี่น้องดูเมื่อกี้นี่แก่แล้วค่ะ จะดอกใหญ่ค่ะ
โอ้ยเสียดาย
เสียดายมากแก่แล้วค่ะ
ดูดิดูดิ โอ้ยโอ้ยได้ได้
ใช้ได้ไหม ไหนโอ้ยแม่เจ้า
โอ้โหเนี่ย
นี่ค่ะ
ได้เนี่ย
นี่ได้ไหม
เดี๋ยวเราไปเอานี้ออกนี่ไง
เออใช่นั่นเห็นไหมแม่เจ้า
เนี่ยโอ้ยเนี่ยเห็นไหม
ว้ายเห็นไหมดอกใหญ่มาก
เดี๋ยวเราเอานี้ออก
นี่
นี่